ลองโดนนั้นนิ้วขาดเลยนะ
ใส่แล้วเอายันนี่ทุเรศมากเลยอะ
เอามาค่ะมาค่
โอเค
โอ้ยของ
ะ นั่นมันอะไรคะนั่นน่ะ
อันนี้มันสายไหมหรือว่าผีกระสือครับ
เดี๋ยวมาเปิดรายการก่อนโห
โอ้ยมาเลยค่ะ
ตั้งแต่ เฮ้ยไอ้มอนเตอร์ไม่ทำแล้วเหรอไอ้น้ำแข็งใสอะไรเดี๋ยวนี้มาขายสายไหม
ขายสายไหมแล้วฮะไม่เหลือแล้วตอนนี้หมด
อ้าวสวัสดีกันทุกท่านสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เปิดบริการให้พบปะสังสรรค์อีกแล้วนะคะสำหรับเวทีวาไรตี้แซ่บแซ่บซ่าซ่า
ราตรีสโมสร
ราตรีสโมสร อ้าวแต่ก่อนอื่นนี่สวัสดีปีใหม่กัน
โอ้ใช
สโม่สรของเราก่อนนะคะเพราะวันนี้
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีปีใหม่
เป็นวันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่
ะ
ไทย
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับ
ที่เห็นบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยจัดสรรความสนุกสนานมาให้
ยังไงคะ
ทางด้านนี้นะฮะทางด้านนี้ครับ
นี่
อะไร
เป็นแบบ
ไง
สอยต้นกระลาประพฤกษ์
สอยดาว มือใครยาวสอยได้สอยเอาไง
สอย
สาวสาวลูก
สาวได้สาวเอาฮะนี่
อ๋ออันหนึ่งปุ๊บแล้วก็ไป
ปุ๊บแจกตุ๊กตา
เบอร์อะไรก็มาเอาไป
ทางฝั่งนู้นทางฝั่งนู้น
เป็นไงของพี่ทำสวยไหมลิง
อันนี้ของคุณน่าจะเป็นสายไหมอยู่อันนี้ผมว่าน่าจะเป็น
คุณหนุ่มแกขู่ว่าอย่าไปนิ้วโดนตรงกลางนะอะไรนะ
เป็นไส้ นิ้วขาดนะ
นิ้วขาดได้นิ้วขาดได้รูปทรงฉันเลยเสียเลย
อันนี้เป็นเครื่องแบบโบราณ โบราณจะใช้เครื่องแบบนี้จริงๆทางฝั่งนั้นเป็นเจดีไซน์
อันนี้ ถ้าในโบราณใช่ไหมครับคุณพี่เดี๋ยวนี้ก็ขาดหายกันไปไม่ได้ขนทรายเข้าวัดกันแล้ว
ฮะ ฮะ ฮะ
ใช่
เขาเลยมาก่อกันเป็นเจดีย์ทราย
อันนี้ก่อไว้แน่นมากนะฮะ
ครับ
เคาะไงก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อัดแน่นอัดแน่น
อัดแน่นมากทั้งฝั่งนู้นฝั่งนู้น
บ้า
อันนี้ช้อนปลาช้อนปลาทอง
โอเค เดี๋ยวจะได้เอาเท้าลงไปเลย
แบบญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่น
อันนั้น
อะไร
ลอยอยู่ตรงแล้ว
มันแช่ปลาสปายจริงด้วย
ไว้ปลาเอางี้
การละเล่นมีแล้วทุกอย่างมีแล้วแล้วไงอีก
การละเล่น เวลาเรามีเทศกาลที่มีความสนุกสนานเนี่ยมันต้องมีการจัดเวทีประชันงานวัดอ่ะ
อ่ะ เออ
ลูกตุ้งลิกงลิเก
แสดงวันนี้ต้องมีโชว์มาใช่ไหม
มีโชว์
แล้วมีใครจะอาสามาโชว์ในงานวัดเราล่ะ
อ่ะ
เป็นแบบเด็กตัวเล็กๆบอบบางหน้าทนุถนอม
น่าเอ็นดู
น่ารักมาก
เหรอ
ตานี่กลมโต
ใครล่ะเขามาโชว์ให้เราเลยใช่ไหม
เขามาโชว์ให้เราเลยประกาศนะประกาศ
เอาเลยเอาสิ ประกาศเลย
เอาเลยเอาเลย
และลำดับต่อจากนี้ ขอเชิญท่านทั้งหลาย ชมการแสดงจากน้องน้ำขิง
เจ็บปะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบกิ่งตรงไหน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 นี่ลองเผยใจบอกเลยเถอะนะ เจ็ เอว26อก35หน้าผากโลกนูนบอกแล้วผ่านคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะ น่ารักไหมพี่ เชฟสแลนเดอร์เออเซ็กซี่น่าสูน่าสีน่าดูน่าดีชีกอ เชฟบะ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 มิละมิละนะคราวนะคราว รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นละคุณ เชฟบะ เชฟบะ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  เชฟบะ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  เชฟบะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะนอกจาก ขิงแล้วคุณไฮอภพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้ำขิงกับน้ำขมนะฮะ
นึกว่าจะบ้ากันไม่หยุดแล้วอ่ะ
เหมือนแม่ลูกที่จากกันมานาน
ลูกแม่
คิดได้เนาะคุณ
พี่หายต้องถามหน่อยลีลาน้ำขิงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็น่ารักตามวัยเด็กนะคะ แต่ก็
ยังไม่ใช่ลีลาจริงๆ
หนูโตขึ้นหนูอยากเป็นแบบป้าคนนี้ไหมลูก
ป้า
ป้าพี่สิ
นี่อยากเป็นมากเลย
เป็นมาก
ชอบ
ชอบตรงไหนชอบตรงไหน
ชอบพี่
นี่ตัว
นี่
ส่วนนี้
น้ำขิงเคยร้องเพลงอื่นของพี่ฮายไหมลูก
เคย
เพลงเชียงเพลงอะไรบ้าง
เลิกแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะ
ไหนลอง
เลิกแล้วค่ะนิดหน่อยนิดหน่อย
เลิกแล้วค่ะเลิกแล้วค่ะเลิกแล้วค่ะ
หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อ๋อยังหรอกค่ะไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ
โอเคแล้วค่ะอาจารย์โอเคน่ารักน่ารักได้
ได้เลยนะ
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะลูกนะ
เฮ้ยมาเจอกันแบบนี้ให้เขาโชว์อะไรกันแบบร่วมกันหน่อยได้ไหม
แม่ให้พี่ไฮสอนในสิ่งไอ้ตรงเชฟบะ
เชฟบะ
ลองตาม
เบาไปนะลูกนะ
พี่ไฮ
อ๋อต้องแรงกว่านี้
เชฟบะต้องกระเด็นไปข้างหลังอย่างนี้นะหนูนะหนูโยกไปงี้โยกถ้าพี่ไฮโยกซ้ายหนูโยกขวาพี่ไฮโยกขวาหนูโยกซ้าย ปั๊บปั๊บนั่งลงไปลูกฟื้บกระดกตูดขึ้นชู
นี่ไง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เชฟบะ ได้ได้ได้
เร็วมากเลย
ได้
ทัน
โอเค
บะบะบะได้ป่ะลูก
เอาบะ
บะบะ ลองสิลองสิลองสิเฮ้ย มีหมุนด้วย
วันนี้ขอบคุณน้องน้ำขิงมากนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้น้ำ
มา
น้ำขิงปะทะน้ำคลอง
แม่คุณหนุ่มถาม
บอกไปส่งสุวรรณภูมิหน่อยค่ะ
คุณหนุ่มขาคุณหนุ่มมานี่ก่อน
ครับ
จะถามนิดนึงว่าตัวแม่มาขนาดนี้ตัวพ่อไม่มีมาเหรอ
ตัวพ่อไม่ต้องห่วง
อะไร
คนนี้แรงมากๆนะฮะไปพบกับเขาเลยเกิกชิลเลอร์
อยากได้กี่ครั้ง จะกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันก็จะรักเธอ ก็ให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอมบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง